เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ นะคะ 이 표지가 나타내는 뜻은 무엇입니까 เริ่มต้นที่ไหนคะ อึนนึนใช่ไหมคะ ก็แปลว่าความหมายนะคะของ หรือความหมายที่ปรากฏนะคะของป้ายอันนี้คืออะไร เราก็จะเห็นคำว่าตัว K นะคะ ย่อมาจาก Korea Standards Mark นะคะ Mark คือสัญลักษณ์ Mark คือสัญลักษณ์นะคะ Standard คือเอ่อหลักเกณฑ์หรือคุณภาพของเกาหลี แสดงว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นตราสัญลักษณ์ที่แสดงคุณภาพมาตรฐานของเกาหลีนะคะ เรามาดูกันว่าอันไหนที่มันมีความหมายลักษณะนี้บ้างนะ คำศัพท์จะยากนิดนึงนะคะ โอเค มาดูกันเลยนะ ข้อที่หนึ่งนะคะ 물세탁을 하지 말고นะคะ 물세탁 ทุกคนรู้จักเซทักไหม เซทักแปลว่าอะไรคะ ต้องรู้จักซักผ้านะคะ เซทักคือซักผ้า 물เนี่ยแปลว่าน้ำค่ะ ไม่มีอะไร ก็คือซักผ้าด้วยน้ำนะคะ ซักกับน้ำอ่ะนะคะ 물세탁을 하지 말고 ก็คืออย่าซักกับน้ำนะคะ อย่าซักผ้ากับน้ำ อะไรคะ 드라이 클리닝을 해야 합니다 แปลว่าอะไรคะ ต้องทำการ dry cleaning คือซักแห้งนะคะ ถามว่านี้นี่น่าจะเป็นบทสนทนาในไหนเอ่ย หรือเป็นคำพูดในไหนคะ ในร้านซักรีดนะคะ หรือไม่ก็เป็นป้ายที่อยู่บนเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ที่เป็นข้อควรระวังในการซักผ้านะคะ ไม่เกี่ยวกับตราสัญลักษณ์อันนี้เนอะ ข้อที่สองนะคะ แก้จีดะนะคะ แก้จีดะคำข้างหน้าเนี่ยแปลว่าแตกนะคะ ชีอุนแปลว่าง่ายนะคะ มูลกรแปลว่าอะไรเอ่ย ของนะคะ ขออนุญาตเพิ่มเติม ไวยากรณ์ตัวนี้แปลว่าเพราะนะคะ เพราะว่ามันเป็นของที่อะไรคะ แตกได้ง่ายใช่ไหม ชุยเฮยานะคะ ต้องระวังและทารุดะก็คือปฏิบัติด้วยความระมัดระวังนะคะ เขาบอกว่าของเพราะของอันนี้เนี่ยเป็นของที่แตกง่าย จึงต้องระมัดระวังในการปฏิบัติการนะคะ ข้อที่สาม 외국에서 만들어서 만들แปลว่าอะไรคะ ทำใช่ไหมคะ ก็คืออันนี้เนี่ยเป็นของที่ทำในต่างประเทศนะคะ 한국으로 도입된 좋은 물건입니다 เป็นของที่ดีที่นำเข้ามาที่ประเทศเกาหลี ก็ยังไม่เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานหรือ standard นะคะ ข้อที่เกี่ยวข้องจะเป็นข้อที่สี่ ก็คือ 한국 정부에서 정한 표준 규격을 지킨 우수한 제품입니다 ยาวมากนะคะ ทุกคนถ้าเกิดทักษะการแปลไม่ค่อยดี หรือว่าเราไม่ฝึกแปลเนี่ย อันนี้แปลยากเลยนะคะ จริงๆเราต้องเริ่มตรงไหนเอ่ย หลังสุดใช่ไหม เป็นสินค้านะคะ ข้างล่างแปลว่าอะไร ที่อูซูเนี่ยแปลว่าดีเยี่ยมนะคะ ที่ดีเยี่ยม ที่รักษาหลักเกณฑ์พื้นฐานนะคะ ที่รักษาหลักเกณฑ์พื้นฐาน ที่อะไรคะ กำหนดนะคะ ตัวนี้เห็นนอหนูตรงนี้ไหม แปลว่าที่เหมือนเดิมนะคะ ขวัญเลยบอกให้สังเกตบ่อยๆ ที่กำหนดโดยรัฐบาลเกาหลีนะคะ ถูกต้องข้อที่สี่เนี่ยตรงกับป้ายนี้นะคะ มันเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สัญลักษณ์นะคะ ที่บ่งบอกถึงสินค้าที่ได้รับ เอ่อ เกณฑ์มาตรฐานนะคะ ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดโดยรัฐบาลเกาหลีนะคะ ต่อ